สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลรัตน์สลางศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวราชินี
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจินตนาค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัญญาพรเสียงหวาน
วันนี้เราก็จะไปเที่ยวขอนแก่นนะคะ
ค่ะไปทำไมก็ไม่รู้
รอ ไปหาเพื่อนเรานะคะ รอติด
ใช่เขาส่งเรากลับบ้าน
ใช่รอติดตามชมกันเอ้ย
เออเอาไปเลยจะไปไปไปแล้วไป
ไปชมกันเลยค่ะ
ที่ลวกผ่านนั่งกินนอนกิน เธอไม่เคยสนกองเงินกองดินน้ำตาแตก playlist เปิดไอซอนมีพอดียังรักแต่ไม่อยากกวนใจแต่ไม่ดาวดวงนี้สวยกว่าดวงใดพอพูดมันเห็นแก่ตัวไปรักเธอช่วยกับตัวตาย
Go to ขอนแก่น
ไม่รู้ถึงไหนแล้ว ไม่รู้ถึงไหนแล้วเขาพาเราไปโผล่แล้วทุกคน
ใช่ เราจะเขาจะเอาเราไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เรากลับบ้านแล้วเขาจะพาเราไปกลับบ้านแล้ว
เราก็จะเดินไปเซเว่นนะคะ
เดินไปเรื่อยๆไม่รู้เซเว่นอยู่ไหน
ตัวประกอบเดินไปเรื่อยๆไม่รู้เซเว่นอยู่ไหน
คะ
ตอนนี้เราก็อยู่เซเว่นนะคะค่ะคุณชนอยู่นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาฮอตแล้วนะนั่งรถกว่าจะฮอตมา
มาโฮส เรา
What
ถึงเลิฟมาร์ค
ก็
มาถึงแล้วค่ะ
ถึง มาถึงบ้านเกิดของเราแล้วนะคะ
ใช่มาหาเพื่อนของเราแต่เรายังไม่เจอเพื่อนเราเลย
เดี๋ยวเราก็ จะไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ
ฮะ ไปอยู่น่าจะมีอยู่แล้วกระโดดเข้าไป
ขึ้นรถเสร็จแล้วอย่าลืมคล้องโซ่ปิดประตูด้วยนะครับผมซ้ายมือขวามือน้อยใครนั่งขอบนะครับคล้องโซ่ปิดประตูนกฟลามิงโก้ใหญ่นะครับ
ใหญ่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 
อ่าถ้าถูกคู่กันระหว่างหัวจะถึงต้นคอจะเป็นรูปหัวใจทันทีเลยนะครับ
ไหนนะโค้ช เลยเลย
อ่าพวกนี้จะรักเดียวใจเดียว ตัวผู้ตายไปตัวเมียก็จะอยู่ตัวคนเดียวเลยพอตัวเมียตายไปตัวผู้ก็จะหาใหม่ทันทีนะครับ
ความในใจหรือเปล่า
ไหนบอกรักเดียวใจเดียวดิอาคาย
โอ้ยเราโนค่ะทุกคนเราก็จะไปหา
ตอนนี้เราอยู่สถานีหมีนะคะ
เราจะมาดูอะไร
เรามาดูหมีควาย
มาดูอะไรแพท
มาดูเพื่อนเรา
มาดูหมีควายค่ะ
มาดูอะไรแบมอ๋อเหรอ
น่ารักเนี่ย เห็นเพื่อนตัวเองแล้วหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเหมือนฉันเลยอ่ะ
เหมือนเธอเลยอ่ะ
Hello my friend
เฮ้ย
เฮ้ยกันมาหาเราได้เฮ้ย
ตะวันส่องตูดแล้วนะตื่นสิ
ควายสองตัวเรามาดูแล้วนะ
อ้าว นกเลยนกเหรอ
นก
นกเหรอ
นกมาดูนกเหมือนเราเลย
อ๋อ
นกเหมือนยาวจังเลย ครูบอกว่าเอาไปลาบสักตัวน่าจะอร่อย เอาไปลาบสักตัวน่าจะอร่อย
บัวนะคะ เอาไปลาบสักตัวก็จะอร่อยค่ะ
ก็คือกอบ ตะกี้สัน
เออก๊อปแล้วหนึ่งก๊อปแล้วหนึ่ง
ดูนกกันจ้า
อ่ะมันคือหมีเฮา ทุกคน
ไปกันจ้า
ไปกันจ้าไม่รู้เขาให้ไปไหนดูอะไรก็ไม่รู้อุ้ยน่าหาอุ้ยแบบมันกับพี่ปู
โอ้ยมันกระพึงปึกมันกระพึงปึก มันกระพึงปึก
ใจเย็นเออ
นี่นี่นี่
สะบัดหางให้เราดูหน่อย
อย่างหวานใจ ลองหันหน้ามายิ้มหน่อยสิ
สะบัดหางให้เราดูหน่อย
สะบัดหางเลยจ้า
สะบัดหางให้เราดูหน่อยสิ
ข้างหน้าข้างหน้าก็ตัวเนาะ
แต่เราสวยกว่าขอโทษด้วยนะ ไปเขาต้องถ่ายแบบนี้
เราอยู่กรงนกใหญ่
อุ้ยอุ้ยพี่โอ๊ตเพื่อนมึงพาไปหาเพื่อน
ไปดูเพื่อนกันจ้า เคยเห็นไก่บ้านไหมอุ้ย
ว้าไป เลยบายบาย เจอแล้ว
เจอเยอะเลยค่ะ
เพื่อนตายหาทนาย
อันนี้เพื่อนปลอมนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเพื่อนจริงกันค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ตัวนี้เหรอ อืมตัวนี้แหละ
กินด้วยหน่อยหิวข้าวมากเลย
สถานีคนชอบแรดค่ะ
ค่ะ
ใช่
ทั้งตัวใหญ่แล้วก็อ้วน
ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนขาก็สั้นอีกต่างหากแรด
ลายภาษาอังกฤษ
rat
อ๋อเหรอ
ไม่รู้อะยังไงแรดนี่
นี่ไง
อันนี้คือแรดนะคะ
ไว้ ลิน ลายลิ้นลิ้นเปิดข้างหน้าปะ
ค่ะ เพื่อนจริงเราเจอแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูหน้าหน้านะปะไปดูหน้า
อืมเห็นแต่ตูดหันหน้าให้ดูหน่อยสิ โอ้
เจอลีลา
เขาได้ได้ไปเถอะ โอ้ อา
นี่มัน
โชว์สาว โชว์เซียนเหรอ
เออน่า จับผม เออสิเพนยา สิมาแล้วกะยา
เฮ้
ตายตายกูเตือนมาเลยเออสิเพนยาสิมาแล้วกะยา
ว้าย
ขวามือกิ้งก่ายักษ์จับอยู่บนกระแพงครับผมขวามือนะครับผม แต่เป็นพันธุ์ผสมนะครับผสมน้ำผสมปูนผสมทรายครับผม
No
สถานีที่หกครับผมออสเตรเลียนะครับผมสถานีที่หกนะครับ จะมีเต่าสุกุตา
โค้งอันตรายจ้า
ดงอีแรงครับผมด้านหน้าของเรานะครับผมแรงเยอะแรงมากแรงจนฝนไม่ตกนะครับผม
อ๋อ
ฟอย เอาขวามือนะครับกวางดาวนะครับผม
จ้า เนี่ยมันกินยาก
ยีราฟม้าลายนกกระจอกเทศลาวัวต่างประเทศนะครับขับรถส่วนตัวหรือรถ ส่วนทางด้านซ้ายมือครับผมกวางป่ากวางม้านะครับผมตัวนะครับผม
เออ
เห็นเป็นเม็ดเล็กๆดำๆตามพื้นไหมครับไม่ใช่ยาลูกกรหรือชาไข่มุกอย่าไปหยิบนะครับผมขี้ล้วนๆนะครับผม
กูน่าจะว่าน้ำร้อนก็ตะหึง
โย่
ก็ ก็สิ้นสุดการชมสัตว์ทางด้านล่างแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมคณะอาจารย์แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับผมขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะครับ
แกแกทำมาสุดไฟสักก็
ตอนนี้เราอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะ ก้าวข้าม water
Water อะไรอ่ะ
ดาวอุบลรัตน์ดาวไม่รู้อ่านถูกหรือไม่แต่ D A W ไม่รู้อ่านว่าเดลดาวดาวสักสามอันนี่แหละจะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร search Google แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
จ้า
เขื่อนภาษาอังกฤษ
เราอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
นี่บอก หน้าเหมือนสันเขื่อนนะเขื่อน อะไรใครครับท่านผู้ชม เรากำลัง search หาคำว่าเขื่อนภาษาอังกฤษอยู่นะครับ
เราอยู่เถื่อนแล้วทุกคนเฮ้ย
เถื่อน
สิ
คนเถื่อนมาก
อุบลรัตน์ dam
แดมคืออะไรอ่ะ
dam คือเขื่อน
ใช่เหรอ
เคยได้ยินเขาว่าหน้าเหมือนสันเขื่อนไหมนี่เลยหน้าเหมือนสันเขื่อน
เหรอ
ซ้าย
นี่จ้ามาเลย
อุ้ยจ้าอุ้ยสวยอยู่นะว่าไม่ได้ แล้วกูจะเป็นผู้นำเที่ยว เดินตามท่านผู้ชมมา ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปแล้วนะ
เราจะเดินไปไหนคะ
ถ้าช้าๆแบบนี้เรียกว่าเดินแต่ถ้าแบบนี้เรียกว่าวิ่ง ทุกคนเห็นเรือไหมน่าจะเป็นเรือแตงโม นี่นะคะทุกคนหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นสปีดโบ๊ทหรือเรือ
อุ้ย
อุ้ยระวังตกนะตากล้องเดินมา อันนี้ก็กั้นไว้ห้าม ห้ามปาหิน หออีนอหิน
หิน
นี่ตอนนี้เรากำลังเดินมาแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาเดินมาเดินมาๆโอ้ดูสิสวยนะว่า
ลองดูบรรยากาศรอบ
เหมือนดิ
นี่จ้า ทำอะไรอ่ะ
เป็นที่
จ้า
ร้อนมาก อันไหนเขาเรียกว่าสันเขื่อนมันหน้าเราอะ โอเคท่านผู้ชม การนำเสนอเขื่อนของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้แหละไม่รู้เขาจะให้เราทำอะไรต่อ
เราจะไปถ่ายรูปก่อนก่อนนะครับ
ให้ทำอะไรเยอะ
อะไร เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราพบสัตว์แปลกที่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะก็คือลิงสองตัวนี้นะคะนั่งเหมือนคนไม่มีความคิดเลยค่ะ ดูสิคะไปดูชะนีมาอันนี้ก็ชะนีชะนีค่ะ ค่ะเขาจะปีนต้นไม้แล้วนะคะ ต้นไม้นะคะนี่ต้นไม้ต้นนี้เลย ว่าจะให้เขาทำให้ดูเขาไม่เล่นกับเราค่ะเพราะเขาเหนื่อยค่ะ
แก่นค่ะ
ใครไม่ใช่เขาคะ
เขื่อนอุบลรัตน์ทำไมอยู่ขอนแก่น
ทำไมอยู่ขอนแก่นคะหนูทำรายการอยู่ค่ะ
เขื่อนอุบลรัตน์ทำไมอยู่ขอนแก่นคะ
อ๋องง
คุณบอกไม่รู้นะคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ท่านผู้ชม
อุ้ยเราเจอคนขี้แอคค่ะนี่ค่ะ
ใช่เราเจอคนขี้แอคค่ะ
เราจะลงไปนะคะ
ไปเล่นน้ำกันนะคะ
ก็ลงไปเตือนตูนน้ำกัน
ทุกคนเราไม่ลงเพนะเรากลัวมันตี เดี๋ยวก็เอแล้วว่าแม่ผมว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่น้ำมีเป็นเอา เพิ่งเว้นทัน
ก็ครูเอมเนี่ยสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ๊เอม รายการ
รายการพาเที่ยว
สีพยอยอขาไม่ขึ้น
ทำไมมืดจังเลย
ทำไมมืดมันก็มืดแล้วเนาะมันไม่มีแสง ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่
เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่สักที่ค่ะในประเทศดำกันแล้ว
มืดแล้วค่ะ
พวกขามีเรื่องถามค่ะทำไมเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ขอนแก่น
เขื่อนอุบลรัตน์
ทำไมไม่อยู่
อุบลรัตน์ใช่ เขื่อนขอนแก่นอยู่อุบล
อันนี้ถ่ายหรือยังเนี่ย
ถ่ายแล้วพ่ออย่าถ่ายแบบนี้ รายการแล้วนะเราร้อน แต่เราน่าคิดว่าไม่ไปปิดอยู่รถเราก็จะไปปิดอยู่โรงเรียนเพราะว่า ยังไม่กลับบ้านไงคะท่านผู้ชม ค่ะ สวัสดีทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนพุทธมณฑลอีสาน
สวนอะไรนะคะ สวนอะไรนะคะ
พุทธมณฑลอีสาน
โอเคค่ะ
ตอนนี้นะคะพุทธมณฑลอีสานของเราเป็นที่สักการะบูชาของชาวอีสาน
โอเค เราก็จะขึ้นไปไหว้พระหรือเปล่านะ
ถ้าเรานั่งไม่ไหวเราก็จะไม่ไหวนะเพราะว่าเราปวดเริ่มปวดขาแล้ว
ใช่เลย
เพราะว่าเดี๋ยวขาเราจะตะคริวขึ้นตอนกลางคืน
คันจ้องเธอน่ะทั้งหูเราหลายเธอแล้วนะ
อะไรคือทาง
ถ่ายรูปจ้า ถ่ายรูปจ้า
แต่ลูกจ้า
ถ่ายรูปจ้า
อุ้ยมันร้อนมีถ่ายรูปเลย
จ้า เราก็จะ
กำลังจะย่างขึ้นรถ
กลับ ขึ้นรถ เพราะว่า
เพราะว่าเราร้อน
มันร้อนมากๆเลย
สังขารเราไม่ได้
ใช่
ใช่
แล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วนี่ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
รู้สึกว่าบาปมากเลย
แล้วก็จะกลับบ้าน
ใช่อยากกลับบ้านเลย
ค่ะ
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 ค่ะ ค่ะก็ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ อยู่ปั๊มกาฬสินธุ์ค่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงค่ะ ยังไม่ถึงบ้านค่ะ
ไม่เหมือนหกโมงเลยอ่ะ สำหรับ จบ การถ่ายทำนะเบื้องต้นไว้ที่นี้ ขอบคุณครับ Thank you.